สวัสดีครับ พบกับช่อง Rokven Rokkam โรคคร่ำคร่าเรื้อรัง รักษายาก รักษาไม่หาย วันนี้ก็จะให้พบกับสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะครับ ก็มีชื่อว่าชิงชี่นะครับ เป็นหนึ่งในยาสมุนไพรพิกัดยาเบญจโลกวิเชียรนะครับ หรือยาห้ารากนะครับ สรรพคุณหลักๆนะครับ ก็จะช่วยกระทุ้งพิษ หรือถอนพิษพิษไข้ต่างๆนะครับ กับน้ำเหลืองเสียพวกนี้ครับบำรุงสตรีหลังคลอดบุตร ช่วยมดลูกเข้าอูขับน้ำเหลืองเสียนะครับ นี่คือสรรพคุณของชิงชี่นะครับ โรคที่เกิดจากลำคอ อาการเจ็บคอ คออักเสบเนี่ยครับก็ช่วยได้ ชิงชี่นี่ก็เป็นสมุนไพรที่เป็นไม้เลื้อยนะครับ ชิงชี่นะครับจะเป็นสมุนไพรแก้ไข้นะครับ แก้ไข้พิษนะครับ ถอนพิษนะครับ ชิงชี่นะครับก็เป็นหนึ่งในยาสมุนไพรพิกัดยาเบญจโลกวิเชียรนะครับ หรือยาห้ารากนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณมากครับ